永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。目指す未来はまだつかめないけど。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับ ก็อยู่กับการเปิดกาชาใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาใหม่กันด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันดีกว่าเนาะว่า skill เนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดสอง skill ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น skill skill A นะครับ มันจะเป็น skill อ่าเกาะ barrier นะครับ แล้วก็ heal ให้กับตัวเองเนาะนะครับ แล้วก็ skill B นะครับ ก็เมื่อทำการผลัดตัวละครนะครับ ตัวละครนั้นจะได้รับ buff attack นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ตอนแรกคือผมนึกว่ามันมันจะรวมอยู่ในหนึ่ง skill กันเลยไงแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เนาะก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เอฟเฟกของน้องเล่นกันดีกว่าไอเดี๋ยวดูที่ลิงก์ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่อาสนะแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะอาสนะนะครับ เมื่อทำการใช้ cross skill น้องก็จะมี link attack นะครับอ่ะให้กับตัวละครที่ใช้ด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็น้องเลนนะครับ น้องเลนก็จะเป็นลิงก์จุดอ่อนนั่นเองนะอ่ะฟิสิก้าร้องเพลงอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> นะก็น้องก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับน้องซิซิก้าเนาะนะครับอ่ะแล้วก็ skill แล้วก็ cross skill ของซิซิก้าเนาะก็จะเป็น link mana นั่นเองครับอ่ะประมาณนี้เนาะก็อ่าน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> นะอ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่อ่า skill ของแต่ละตัวกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไงเนาะนะครับอ่ะก็น้องเลนก็จะเป็นอ่าสาวเสิร์ฟนั่นเองนะครับอ่าโอเคโอ้หล่นหล่นอ่าโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องซิซิก้าเนาะนะครับอ่ะน้องน้องซิซิก้าเป็น maid แบบ maid แบบร้องเพลงเนาะท่านผู้ชมโอ้ย skill นี่ก็แบบโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> นะโอเคครับก็อ่าเรื่องความคุ้มค่านะครับผมให้ไปที่น้องซิซิซิก้ามากกว่านะ เพราะว่าน้องมีลิงก์อ่า เอ็ม พี ไงเออน้องก็เลยเป็นตัวละครที่คุ้มมากนะครับ ส่วนใครที่อ่าอยากได้พวกแบบ link attack ก็ไปที่อ่าตัวละครอาสนะนะครับ ใครที่อยากจะตีแรงๆนะครับ ก็ไปที่น้องเลนได้นะครับผม โอเคนะอ่ะคอส skill ครับ ดูโอ้ย น้ำชาฝุ่นเข้าแล้วลูก <laughs> นะครับนะอ่ะโอเคครับ เออ ได้ ได้เว้ย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เนาะนะครับ อ่ะหมื่นหมื่นหมื่นอ่ะ โอเคครับ ก็กดไปกดกลับไปที่กาชากันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอาวุธกันดีกว่านะครับ ว่าเรื่องของอาวุธเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไงเนาะ ก็พอดีว่าเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> นะ ก็เพิ่งตื่นตอนสิบโมงเนี่ย <laughs> ใกล้สิบเอ็ดโมงแล้ว อ่ะ โอเคครับ ก็หอกนะครับ มีหอก มีสั้นนะครับ แล้วก็ดาบคู่เนาะนะครับ อ่ะ ก็ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ็ม พี รีนะครับ เอ่อ ตอนที่ใช้ skill เนาะนะครับ แต่ว่าดาบคู่เนี่ย มันอะไรวะ Incarnate H Incarnate เอ็ม พี Link เหรอ อ๋อ ทำ combo ครบ ห้าสิบ นะครับ damage จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับดาบคู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับนะสำหรับอ่าตู้นี้นะครับ แล้วก็ cri rate เพิ่มเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ดีนะ ดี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 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตู้รีมาด้วยเนาะก็ตู้รีนะครับ ก็ตัวละครที่ใช้แทนสำหรับตู้นี้ได้ก็จะมีอ่าตัวนี้นะครับอาริตัวนี้นะครับ แล้วก็อีฟาตัวนี้เนาะนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว <laughs> This is show time นะครับ อ่ะ แล้วก็มีตู้รีมาด้วยเนาะนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ เรา เรามาเปิดที่ตู้คริสตัลกันดีกว่านะครับ <laughs> นะ อืม ก็มีขายของด้วยนะครับ ก็คุ้มหมดเลยนะครับ ยกเว้น อ่า สองตัวข้างหน้า <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับ อ่ะ โอเคครับ กดไปเลย let's go อ่ะ ก็อันนี้ก็ได้สี่ดาวนะครับ สี่ดาวใช่ไหม สี่ดาวหรือห้าดาว สี่ดาวเนาะ อ่า โอเค <laughs> รู้สึกว่าจะสตาร์ทนิดนึงนะครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดที่ตู้ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ว่า อ่า ดวงผมเนี่ยจะอยู่หรือไม่นะครับ ก็ อ่า ขอให้ได้แล้วกันเนาะนะครับ มับเขาให้ นี่ ได้ด้วย <laughs> โอเคครับ อ่ะ ก็กด skip ไปเลยนะครับ ก็ตู้นี้นะครับ rate ไม่หลุดนะครับ ขอให้ได้น้องซิซิก้าก่อนละกันเนาะนะครับ อืม โอ้ย อาซึนะ อ่ะ ก็โอเคอยู่นะครับ ได้อาซึนะมานะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็ อ่า มีคนมา มาบอกผมว่าดวงของคุณอะหมดแล้ว จำคำพูดของผมไว้ดีๆนะ ดวงของผมอะไม่มีวันหมดหรอก <laughs> นะครับ ก็ อ่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับใครได้อะไรก็สามารถมาอวดกันได้นะครับ ที่ใต้คลิป อ่า ที่คอมเมนต์นะครับผมก็ผมได้อาสนะเนาะก็ อ่า ถามว่าพอใจไหม เอ๊ะ ไม่พอใจ <laughs> นะครับ แต่ว่าก็ได้ตัวใหม่มาแล้วมันก็โอเคแหละนะครับ แต่ว่าผมอยากได้น้องซิซิก้ามากกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD ได้นะครับ ก็อ่าขอตัวไปตัดต่อคลิปแล้วนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ <coughs> บ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า